สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับผมก็วันนี้มาพบกันในเช้าวันศุกร์นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังดังใจคิดทุกประการนะครับผมให้สมกับเป็นชื่อวันดีๆนะครับผมก็ทางช่องแก้วกัลยาพระเครื่องก็มีพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังยอดนิยมนะครับผมวัตถุมงคลต่างๆนะครับทั่วเก่าใหม่ทั่วไปนะครับนำมาแบ่งปันกันอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีรูปมีเสื้อยันนะครับผมมีเสื้อยันหลวงพ่อรวยกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็เหรียญคณาจารย์ต่างๆรวมถึงเครื่องรางบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องแก้วกัลยาพระเครื่องด้วยหากท่านติดตามจะไม่พลาดทุกๆคลิปทุกๆ อี พี ที่ผมลงนะครับผมและที่สำคัญครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรวดเร็วทันใจนะครับผมส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับผมเบอร์โทรก็ขึ้นไว้ให้ด้านนี้แล้วนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะครับหรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะครับน้องแก้วรอรับสายไหมครับไม่น้องแก้วก็เป็นผมเองนะครับแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ที่หน้าจอนะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำกันทุกๆคลิปทุกๆ อี พี นะครับพระเครื่องของเรานะครับผมจะเป็นลักษณะพระเช่าเหมารวมนะครับต่างที่มาต่างวาระ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างก็เลยฝากทุกท่านนะครับดูให้ชอบดูให้ละเอียดดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับผมแล้วก็ขอกันเข้ามาจะโทรมาถามถ้าไม่มีไลน์ก็โทรมานะครับถามรายละเอียดนู่นนั่นนี่ได้หมดนะครับหรือถ้า <coughs> มีไลน์นะครับก็ขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะครับท่านจะได้ตรงตามที่ท่านต้องการด้วยแต่เรามีให้อย่างแน่นอนคือราคาแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวมาดูเป็นกรอบรูปก่อนผมได้กรอบรูปมาสองชิ้นนะครับรอบนี้ ได้เป็นของแม่ชีบุญเรือนนะครับผมกับหลวงพ่อกวยนี่นะครับหลวงพ่อกวยเป็นรูปนี้นะครับผมรูปนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับเนี่ยได้มาอันนี้เป็นกรอบไม้นะครับเป็นภาพขาวดำอัดกระจกนะครับแล้วก็ใส่กรอบไม้นะครับความกว้างนะครับผม อ่ากว้างบานเนี่ยนะครับกว้างเจ็ดเซนสูงรับที่กรอบเลยนะครับสูงประมาณเกือบ สูงเก้าเซนครึ่งเกือบสิบเซนนะครับผมนี่นะครับกว้างเจ็ดสูงเก้ากันแล้วกันเซนนะครับผมเผื่อใครอยากได้ครับเอาไว้แบบตั้งบูชามีที่ห้อยนะครับผมกรอบไม้ด้านหลังมีตาปั๊มวัดอันนี้หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเห็นไหมครับมีตาปั๊มอันนี้เป็นปั๊มยันแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่นะครับ เอาบานละสามร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันครับนี่สามร้อยบาท นี่สามร้อยบาทนะครับชื่นชอบบานไหนก็พิมพ์เข้ามาขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ด้านข้างก่อนนะ บานละสามร้อยนะครับผมต่อมาเป็นเสื้อยันนี่อันนี้ครับอันนี้เป็นเสื้อเลยนะครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่สุขหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่นะครับเดี๋ยวผมกางให้ดูก่อน นี่นะครับผมเสื้อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามีตาปั๊มด้วยนะครับนี่นะครับ ตาปั๊มวัดชัดเจนครับผมนี่นะครับเป็นตาปั๊มด้านนี้อ่านะครับผมเป็นเสื้อตัวใหญ่นะครับผมใส่ได้ผมก็ใส่ได้นะครับจะมีที่อ่ามีเชือกให้ผูกด้านข้างนะครับผม นี่นะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆก่อน หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่นะครับด้านข้างจะเป็นเชือกแบบนี้ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมพับนี่นะครับก็สนใจภาพเต็มๆก็ขอกันเข้ามาได้นะครับผม ชิ้นใหญ่ครับมันค่อนข้างจะล้นเฟรม นี่นะครับเสื้อยันหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หนึ่งพัน บาทนะครับผมเสื้อหลวงปู่สุข หนึ่งพัน เดี๋ยวผมขออนุญาตพับเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วอีกองค์อีกผืนหนึ่งนะครับเป็นผ้ายันหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่ ผ้ายันหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่มีตาปั๊มวัดชัดเจนนะครับหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกภาชีอยุธยานี่นะครับ หลวงพ่อรวยยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่นะครับผมเป็นใหม่ๆอยู่นะครับแต่สวยนะครับผม นี่ นี่นะครับขนาดใหญ่เท่ากันเลยนะครับผมหลวงพ่อรวยผมเอาแปดร้อยนะครับหลวงพ่อสุข หนึ่งพัน หลวงพ่อรวยแปดร้อยนะครับหลวงพ่อสุขผ้าจะเก่ากว่านะครับถ้ามองในกล้องก็เห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับสีจะคนละสีกันนะครับหลวงพ่อสุขจะออกเป็นแบบว่าสีน้ำตาลเข้มๆนะครับส่วนของหลวงพ่อรวยจะออกสี ชมพูชมพูแบบ กึ่งส้มนะครับผมประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อรวยแปดร้อยนะครับเป็นเสื้อนะครับผม แล้วหลวงพ่อสุข หนึ่งพัน นะครับผมหลวงพ่อสุขผ้าจะเก่ากว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ด้านข้างก่อนนะ นะครับผมต่อมาเป็นเหรียญนะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงพระพุทธนะครับนี่นะครับ อันนี้ปีสูตรเหรียญเก่านะครับเนี่ยเหรียญนิยมด้วยนะครับวัดอนงปีศูนย์เก้านะครับดูให้ดูครับผมเหรียญเม็ดแตงกระไหลทองหายากนะครับผมนานๆจะเจอเดี๋ยว ผมปรับไฟนิดนึง นี่นะครับ เหรียญเม็ดแตงวัดอรุณปีศูนย์เก้านี่เหรียญเก่าครับผมนี่นะครับ กระไหลทองชัดๆเลยนะครับผม ให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมปีศูนย์ สองพันห้าร้อยเก้านะครับผม นี่กระไหลทองสวยๆเอาห้าร้อยครับผมนี่เหรียญเม็ดแตงเล็กๆหน้าคล้องนะครับห้าร้อยบาทแบ่งปันกันครับ นี่นะครับผมเห็นไหมชัดไหมเอ่ย นี่ชัดแล้วนะครับผมสวยๆเลยครับเดิมๆเลยครับห้าร้อยเหรียญเม็ดแตงเล็กๆครับขนาดประมาณเหรียญบาทเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับผมแล้วก็อันนี้ได้มาเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนี่สวยๆครับผม นี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับผมแต่ถามว่าจะอยู่ในยุคใดทันหลวงพ่อไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะเนื่องจากว่าต้องบอกงี้นะครับว่าจอบหลวงพ่อเงินหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินนะครับถูกจัดสร้างเยอะมากครับเนื่องจากเป็นที่นิยมนะครับก็ไม่ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ในยุคใดแต่ดูความ ความสวยความเก่านี่นะครับผมเนี่ยเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ คนโบราณมักกล่าวครับมีจอบไม่มีจนนะครับผมนะครับแต่ก็ต้อง ขยันนะครับทำงานทำมาหากินเลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆครับผม จอบหลวงพ่อเงินนะครับสมบูรณ์เลยนะครับเนี่ย จอบหลวงพ่อเงินผมขอเก้าร้อยบาทครับจอบใหญ่นะครับเก้าร้อย เก้าร้อยอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่หลวงปู่ทวด อันนี้ออกวัดสแกนะครับหลวงปู่ดูนี่นะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดสวยๆครับผมหน้าตาคมชัดเห็นไหมครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับผมออกวัดสแกนะครับปีสามสองหลวงปู่ดูปลุกเสกนี่นะครับ นี่ <coughs> น่าจะเป็นพวกเนื้อตะกั่วหรืออะไรนะครับผิวประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆนะครับสวยสมบูรณ์ครับผมนี่นะครับ หน้าตาเม็ดตาจมูกสวยนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นเหรียญหันข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับผม นี่นะครับอันนี้แบ่งปันกันเหรียญลมดำเอาห้าร้อยครับผม ห้าร้อยบาทเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ต่อโค้ดด้านล่างนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับหันข้างดูรายละเอียดชัดเจนนะครับผมสวยๆเลย นี่นะครับจมูกโด่งๆเลยครับผมดูครับ นี่โค้ดชัดๆนะครับผมหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังเป็นเนี่ยครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับผมดูเส้นคมๆครับระหว่างเหรียญชัดเจน นี่นี่นะครับเอาห้าร้อยพอครับผมแบ่งปันกันนะครับ ห้าร้อยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับดูให้ดูขอบคมๆเลยนะครับไม่บวมนะครับเหรียญ นี่นะครับห้าร้อยบาท ต่อมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับผมอันนี้จะเป็นปีสี่เจ็ดนะครับผมเขาเขียนไว้นะครับปีสี่เจ็ด นี่นะครับกระไหลทองเหรียญหลวงพ่อทบออก ที่ระลึกสร้างวิหารนะครับวัดกกจันนะครับปีสี่เจ็ดนี่เขามีปีชัดเจนนะครับผม นี่สวยๆเดิมๆครับผมปีสี่เจ็ดนี่มีปีพศระบุชัดเจนดูครับเส้นคมๆนะครับ กระไหลเดิมๆนะครับผมหน้าตาติดชัดนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อทบเอาสามร้อยครับผมปีสี่เจ็ดนะครับ นี่นะครับเขียนชัดเจนนะครับที่ระลึกสร้างวิหาร วัดกกจันนี่สวยๆเดิมๆเลยครับผมนี่เอาสามร้อยบาทครับ เหรียญหลวงพ่อทบนะครับผมสุดยอดเกจิแห่งเมืองมะขามหวาน อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่นะครับสวยๆนะครับต่อโค้ดชัดเจน นี่นะครับผมเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับดูครับผมนี่ชัดเจนนะครับดูคมๆตัวหนังสือชัดๆเห็นไหมครับต่อโค้ดชัดเจนนี่นะครับหน้าตาเม็ดตาชัดเจนนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปีสองหนึ่งเป็นเหรียญแอปเปิลนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม สวยๆครับเอาห้าร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงห้าร้อย นี่นะครับผมดูขอบตัดคมๆเหรียญไม่บวมนะครับชัดเจน นี่ให้ดูกันชัดๆสวยๆครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาท อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะแต่อันนี้เขาสร้างย้อนที่ระลึกนะครับผมสร้างย้อนที่ระลึกนะครับเป็นกระไหล่ทองเนี่ยกระไหล่ทองสวยๆแล้วนำมาลงยาอันนี้สร้างย้อนนะครับผม นี่เผื่อใครอยากได้ไว้ เหรียญสวยๆนะครับนี่นะครับสร้างย้อนที่ระลึกนะครับผมเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทครับผมนี่สร้างย้อนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ทันตัวทันที่เป็นรุ่นนี้โดยตรงนะครับโอ้โหเล่นกันหลายแพงเลยนะครับไม่ค่อยจะเจอแต่อันนี้เขาสร้างย้อนนะครับแต่ถ้าใครอยากได้สวยๆครับผมนี่เหรียญนี้เลยนะครับสวยๆไว้คล้องได้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญพัดยศดูครับดูกระไหล่สวยมากครับผมดูครับ เส้นคมๆหลังเหรียญชัดเจนนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นะครับเอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับผมต่อมาเป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับผม เลี่ยมวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังนี่นะครับ เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับแบ่งปันเอาห้าร้อยเหมือนกันนะครับผมนะครับผิวสัมผัสหน่อยนะครับหน้าตาจมูกปากนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเขาเลี่ยมแบบวินเทจเก่าๆเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับทำให้แบบ ผิวก็อาจจะถูกสัมผัสได้ง่ายนะครับผมเอาห้าร้อยพอครับผมเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวด นี่นะครับเลี่ยมพร้อมของเลี่ยมสวยนะครับเลี่ยมวินเทจดี นี่ด้านหลังยังเส้นคมๆให้เห็นอยู่นะครับนี่หลังยันแบบนี้เหรียญน้ำเต้าเอาห้าร้อยพอครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาท เลี่ยมวินเทจสวยๆเลยครับพร้อมคล้องได้เลย ห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นเหรียญมเหสวนนะครับผมเป็นพระกุนะครับเนื้อชินตะกั่ว นี่นะครับจับขอบเงินแบบผสมสแตนเลสนะครับผมจะเป็นเงินโบราณ นี่นะครับ เขาเรียกเงินแปะตังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่นะครับ มเหสวนสวยๆนะครับผมมเหสวนสองหน้าเนื้อชินตะกั่วเก่าๆนี่นะครับแต่ผมไม่ทราบที่นะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่เลี่ยมพร้อมนะครับจับขอบเก่าโบราณนะครับเอาห้าร้อยนะครับผม นี่นะครับขอภาพชัดนิ่งๆมาได้นะครับผมชัดๆนี่นะครับแต่การนี้ก็ชัดอยู่ นี่นะครับผมเลี่ยมจับขอบเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับพิมพ์ชัดเจนนะครับผมนี่นะครับให้ดูเทียงมุมข้างเห็นไหมครับ พิมพ์ชัดๆเลยนะครับเอาห้าร้อยพอครับผมแบ่งปันนะครับมเหศวนสองหน้าแบบนี้ นี่นะครับห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มกระไหลทองสวยๆครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยเหมือนกันนะครับผมปีศูนย์สี่หลวงพ่อเพิ่มนะครับ กระไหลทอง นี่นะครับผมนี่นะครับผิวเปิดๆหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังได้ความสวยๆเดิมๆจมูกสวยครับดูครับจมูกสันโด่งเลยนะครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะครับ รุ่น งานฉลองสมณศักดิ์นะครับปีศูนย์สี่นะครับผมมีรอยจานตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นรอยจานนะครับเนี่ย นี่มีรอยจานด้วยนะครับหลวงพ่อเพิ่มนะครับ มีรอยจานตรงนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทครับผม นี่ขอบตัดคมๆเลยนะครับผมเหรียญไม่บวมนะครับดูครับห้าร้อยครับ อันนี้เป็นเหรียญพัดนะครับผมพัดจีนนะครับผมนี่นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบว่าเสริมสิริมงคลนะครับอันนี้หลวงปู่เอ่อพระอาจารย์อิฐปีวัดจุฬามณีเป็นคนสร้างปลุกเสกนะครับผมนี่มีโค้ดอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับโค้ดชัดเจนนะครับผมเหรียญพัดจีนนะครับพัดพาสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็พัดสิ่งดีๆเข้ามานะครับนี่คือความหมายในการทำของเขานะครับผมนี่นะครับเผื่อใครนะครับเอาไปเสริมสิรินะครับเสริมดวงเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่สวยๆนะครับผม นี่พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับสร้างแล้วปลุกเสกอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณปีสี่หกสี่เจ็ดอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับนี่เห็นไหมครับโค้ดชัดเจนนี่นะครับ ต่อโค้ดด้านนี้นะครับ เอาสามร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันนะครับสามร้อยนะครับ นี่นะครับเหรียญพัดจีนนะครับสามร้อย อันนี้เป็นเหรียญเอ้ยอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับครึ่งซีกนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น ย้อนนะครับสร้างรุ่นใหม่ๆนะครับผมนี่ นี่นะครับผมเขาเรียกว่าเข่ากว้างหลังครึ่งซีกนี่นะครับหลวงพ่อพรหมเผื่อใครอยากได้ไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวาระอื่นๆนะครับส่วนใหญ่หลวงพ่อวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมได้รับความนิยมก็จะสร้างหลากหลายรุ่นนะครับนี่นะครับผมเผื่อท่านใดรู้ครับว่า หลังเป็นเอกลักษณ์วงเดือนแบบนี้นะครับเนี่ยอาจจะเป็นในรุ่นไหนอันนี้แต่ผมไม่เป็นจริงๆไม่ทราบนะครับก็ได้บ้านๆมาแบบนี้ นี่ดูครับขอบตัดคมๆเลยนะครับผมนี่สวยๆนะครับหน้าตายันด้านหน้าติดชัดเจนนะครับเอาสามร้อยพอครับผมแบ่งปันกันไม่ทราบรุ่นนะครับนี่ดูครับแต่สวยครับผมสวย นี่สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ สามร้อยอันนี้เป็นอ่าพระนอนนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อเนื้อดินนะครับกุ อันนี้กุวัดใหม่อมรสนะครับนี่มีตาปั๊มแต่เขาปั๊มไม่ค่อยติดนะครับปั๊มติดนิดเดียวนี่นะครับมาพร้อมตลับ นะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับพระนอนแบบนี้ดูครับเก่าๆเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นไม่ใช่ตลับเงินนะครับเป็น น่าจะเป็นพวกเอ่อตลับสแตนเลสเก่าๆนะครับผมแต่เก่าดีนะครับผม นี่นะครับ นี่มีตาปั๊มนี่กุวัดนี่เห็นไหมครับนี่มีโค้งๆนี่นี่คือตาปั๊มของวัดนะครับเนี่ยโค้งลงมานะครับ แต่พอดีว่าเขาปั๊มแล้วไม่ชัดเนี่ยนะครับ มันน่าจะปั๊มเก่าๆนะครับผม นี่นะครับ แต่เป็นกุนี้แน่นอนนะครับ วัดใหม่อมรสนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับกุวัดใหม่อมรสนะครับผม นี่พันนอนนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับ พร้อมตลับ อันนี้เป็นเสือหลวงพ่อปานเนื้อโลหะนี่นะครับ หลวงพ่อปานเนี่ยมีกิ่ง อันนี้รุ่นใหม่นะครับผม นี่นะครับ เสือหลวงพ่อปานรุ่นใหม่นะครับผม อันนี้แบ่งปันเผื่อใครอยากได้ไว้ เลี่ยมไปคล้องทำพวงกุญแจหรือว่าเสริมนู่นนั่นนี่ติดตัวอะไรเงี้ยนะครับ พกติดตัวนะครับ เป็นเสือ หลวงพ่อปานเนื้อทองเหลืองนะครับ มีกิ่งนะครับเนี่ย โอ้กิ่งดังกังวานด้วย นะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ นี่เป็นรูปหลวงพ่อปานนะครับผม เสือหลวงพ่อปานเอาสามร้อยแบ่งปันครับผม สวยๆครับสามร้อย นะครับ แล้วอันนี้เป็นกะลาแกะราหูนี่สวยนะครับผมนี่ แกะงานได้ละเอียดมากเลยนี่ นี่นะครับ ดูครับละเอียดนะครับ เป็นกะลานะครับผมนี่แกะชัดเจนนะครับ งานละเอียดสวยเลยครับ แต่ผมไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ใด ด้านหน้ามีปิดทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานเต็มแผ่นนะครับผมนี่เผื่อท่านใดรู้ครับว่ารอยจานแบบนี้จะเป็นที่ใดนะครับ อันนี้ผมไม่เป็นจริงๆนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับ กะลาแกะนะครับ ข้างหน้าราหูหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ สวยๆครับผม งานละเอียดดูดูดูครับ ดูมิติดูครับ ถ้ามองมุมข้างดูมีมิติมากนะครับ แกะได้สวยนะครับผมนี่ นี่นะครับห้าร้อยบาทครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมบ้านแคแต่อันนี้นะครับสร้างย้อนนะครับ จริงๆถ้าเหรียญเดิมจริงๆจะเป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะครับ แต่อันนี้เขาเป็นเหรียญทำมาน่าจะทำมาแจกนะครับเขาก็เลยสร้างย้อนนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นหน้ากากเงินเป็นหน้ากากเงินนะครับเนี่ยมาประกบ นี่ หน้ากากเงินประกบหน้ากากเงินนะครับผมนี่นะนี่หน้ากากเงินประกบ เข้าไปนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดบ้านแคนะครับสร้างย้อนปีหนึ่งห้านะครับน่าจะแจกในพวกวาระใดสักอย่างหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่นะครับเอาสามร้อยบาทครับผมนี่เผื่อใครชอบครับเอาไปเลี่ยมได้นะครับเลี่ยมให้เด็กให้ผู้หญิงคล้องได้นะครับเนี่ยขนาดไม่ใหญ่กำลังสวยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแต่นี้ออกวัดบ้านแค หลวงพ่อกวยนะครับสวยๆครับแผ่นหน้ากากเงินประกบเอาสามร้อยพอครับผม นี่นะครับอันนี้เขาแจกมาผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาแจกมาในวาระใดนะครับเจ้าของเขาได้มานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น ซุ้มกอนะครับแต่ก็ไม่ทราบที่นะครับผมนี่ซุ้มกอเลี่ยมแบบนี้ ไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่าขอบเขาลายนะครับแต่พระจริงๆสวยนะครับผมนี่ ซุ้มกอนะครับผม นี่ซุ้มซุ้มเนื้อดินนะครับผมแต่ไม่ทราบที่นะครับผมเป็นซุ้มกอ นี่นะครับซุ้มกอไม่ทราบที่เอาสามร้อยครับผมแบ่งปันกันครับสามร้อย เขี้ยวเสือนี่อันนี้ก็เขี้ยวเสือนะครับผมนี่เหลือหนึ่งเขี้ยวนะครับเขี้ยวเสือเก่าๆเลยนะครับผมเขี้ยวเสือเก่าๆเอาสามร้อยครับผม เขี้ยวเสือนะครับผมนี่ที่เจาะนี่คือความหมายคือเจ้าของเขาบอกว่าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ด้านนี้นะครับเจาะใช้ด้านนี้แล้วทีนี้เขากลัวว่าเนี่ยนะครับมันจะเริ่มก่อนเริ่มพังเขาก็เลยไปเสริมเป็นถักเชือกแล้วก็ทำห่วงตัวนี้คล้องแทนแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเขาใช้แบบนี้เขาก็เลยมีรูเจาะแบบนี้นะครับนี่เอาสามร้อยพอครับผมแบ่งปันนะครับเขี้ยวเสือนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นหมากทุยนะครับผมแต่ผมไม่ทราบเกจิอาจารย์แต่เก่านะครับผมลงรักถักเชือก นี่เก่าๆเลยดูดูดูครับ นี่ไม่ทราบที่เอาสามร้อยเหมือนกันครับผมนี่ไม่ทราบที่นะครับผม อี พี แบ่งปันครับผมนี่นะครับหมากทุยนะครับเก่าๆนะครับเขาถักเชือกแล้วนำมาลงรักนะครับผมนี่ นี่เป็นหมากทุยนะครับแต่ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับผมเอาสามร้อยครับผมสามร้อย สามร้อยบาท อันนี้เป็น พระกุปางลีลานะครับผมไม่ทราบกุเหมือนกันแต่เก่าดีครับนี่ อันนี้เก่าจริงครับผมดูเนื้อดูอะไรเก่าครับดูเห็นไหมครับ สวยด้วยนะครับผมนี่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับผมไม่ทราบที่แต่เก่ามากครับผมดูจากเนื้อดูจากพิมพ์กดพิมพ์ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูความเก่าของเนื้อดูของมวลสารด้านในเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับผมนี่ดูดูครับชัดๆเลยครับอันนี้เห็นชัดเลย นี่เอาห้าร้อยบาทครับผมนี่ปางลีลาเม็ดขนุนนะครับไม่ทราบกุ ห้าร้อยหลวงพ่อแช่มนะครับอันนี้น่าจะประมาณปีสามหกนะครับผมนี่ เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับประมาณปีสามหกนะครับ เลี่ยมพร้อมเลยนะครับของบูชาได้เลยนะครับเอาสามร้อยเหมือนกันครับผมนี่ราคาแบ่งปันครับ อี พี นี้ชัดเจนนะครับตัวหนังสือชัดๆเลยหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้องนี่อันนี้ประมาณปีสามหกนะครับผมนี่ นี่แล้วหลังแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าชัดละนี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยครับผมแบบนี้สวยๆครับทองแดงผิวไฟๆเลยนะครับเอาสามร้อย สมเด็จเก่าไม่ทราบกุนะครับผมสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนี่หลังเป็นเขาเรียกอะไรหลังกระดานเนาะแบบนี้เนาะนี่นะครับผมสมบูรณ์
กลับมา
หลังกระหมากนี่เจ้าของรู้จริง เสียงคนเสียงคุณแก้วนะเมื่อกี้ รู้ด้วยว่าหลังกลับมาใครบอกมา
คนขาย
คนขายเอาองค์นี้คุณซื้อไง
ฮะก็ซื้อมาตั้งนานแล้วอ่ะ
อ้าวเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เออนึกเพิ่งได้มาจำไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนี้เป็นอ่ะว่ากันไปครับผม คนฟังบอกว่าอ่ะเราจะคุยอะไรกันไม่คุยกันมาก่อน
ซื้อบ้านไหนก็ไปซื้อเขามา เขาก็บอกมาเจ้าของเขาบอกมา
ซื้อบ้านใคร ซื้อบ้านไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
ฮะ
ไม่รู้
บ้านไหนวะองค์เนี้ย
ไม่รู้
เฮ้ย
นานแล้ว
ไม่ใช่ว่าของแพงล่ะ
จำไม่ได้
ไอ้องค์ที่นักเก็บไว้เปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวงานเข้าแล้ว อ่ะโอเคครับผมมาดู <laughs> ขอโทษด้วยนะครับเพลินไปหน่อย นี่นะครับหลังกลับหมากนะครับคุณแก้วบอกอันนี้เขาไปซื้อมาเขาบอกอย่างเงี้ยนะฮะ นี่แต่สวยครับผมสวยสวยสวยนะครับแต่ผมก็อย่างนี้เราดูไม่เป็นนะครับเราเรียนกันตามตรงนะครับผมผมก็ดูไม่เป็นก็ดูเก่าดีก็ก็ก็เช่ามานะครับบางทีเราไปเจอตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวยดีครับผมเอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันไป
อันยังอยู่เนี่ย
ฮะ
ยืนยืนอ่ะ
อยู่อยู่ นี่อยู่ในถุงเนี่ยถ่ายให้ลูกค้าดูดิ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับเบาเสียงหน่อย สองโมงแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับผมนี่นะครับเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักเหมือนกันเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ปิดทองถักไม่ใช่ถักเลยอันนี้เขาเป็น เชือกนะครับเนาะน่าจะเชือกเก่าๆนะครับผมนี่ ปิดตาเก่าแล้วก็เชือกนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้ที่นะครับผมเนี่ยไม่ทราบที่นะครับ เนี่ยไม่ทราบที่ปิดตาเป็นพระปิดตาเก่าๆเก่าจริงนะครับเนี่ย เอาสามร้อยบาทนะครับผมไม่ทราบที่แบบนี้นะครับผมลองดูนะครับเผื่อท่านใดชอบครับ สามร้อยบาทครับผม ต่อมาเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนี่นะครับอันนี้เป็นปิดตาเล็กนะครับข้างกระหนกโอ้นี่หายากนะครับผมนานๆจะเจอแล้วดูมวลสารครับ นี่ฝั่งตะกรุดนี่ข้างกระหนกแบบนี้เดี๋ยวดูครับกดพิมพ์กระหนกชัดเจนนะครับดูมวลสารแน่นๆเลยครับผมนี่โอ้โห นี่เห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับผมปิดตาข้างกระหนกนะครับเป็นปิดตาเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับผมนี่ นานๆจะเจอครับมวลสารเต็มๆเลย กดพิมพ์ชัดเจนนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะครับผม เล็กๆอย่างนี้เอาหกร้อยบาทครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทนะครับ มีฝังตะกรุดด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม้ <coughs> เสือไม้นะครับเสือแกะเป็นรูปไม้มีลงอักขระนะครับผมนี่นะครับพร้อมกับขดลวดแบบค้อนคล้องเนี่ยดูครับมีรอยลงอักขระรอยจานชัดเจน ไม้ทำมาจากไม้นะครับผมนี่นะครับส่วนไม้อะไรนี้ผมไม่มั่นใจนะครับได้มาบ้านๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะครับผมเขาก็ ถักลวดไว้อย่างเงี้ยนะครับไว้ให้คล้องนะครับผมทำพวงกุญแจทำคล้องติดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม บางคนเขาที่เขาเข้าปรุงเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะทำเป็นแบบ แก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้องไปนะครับแต่ผมไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับแต่รอยจานลงอักขระเต็มเลยนะครับผม นี่เป็นไม้นะครับเอาสามร้อยครับผมแบ่งปันไม่ทราบที่นะครับเป็นไม้เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดู ความสูงนะครับ สี่เซนนะครับ ความกว้างสามเซนนะครับ กว้างสามสูงสี่เซนนะครับผมกำลังหน้าคล้องเลยครับนี่ นี่นะครับ เอาสามร้อยพอครับผมแบ่งปันนะครับ แล้วมีตะกรุดอยู่สองดอกนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูดอกแรกก่อนดอกเปลือยไม่มีกรอบนะครับ อันนี้ตะกรุดนี้ ความยาวสามนิ้วนะครับ ตะกรุดสามนิ้วนะครับ แผ่นด้านในเป็นแผ่นตะกั่วนะครับผมนี่แผ่นตะกั่วพันแล้วก็ถักเชือกปิดทองไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คงไม่เก่านะครับ น่าจะเป็นใหม่ๆนะครับผมเนี่ยแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใด เนี่ยนี่เป็นแผ่นตะกั่วแต่เชือกก็ดูเก่าดีนะครับผมแต่ปิดทองก็ แต่เชื่อไหมครับผมเอาออกวางไว้ด้านนอกอะทองยังแน่นอยู่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับโดนสัมผัสเลยนะครับทำให้ดูเลยนะครับ ไม่มีหลุดเลยนะครับผมตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะทองแปะใหม่ๆแน่เลย ถ้าแปะใหม่ยังไงก็ต้องหลุดติดมือถูกไหมครับ แต่อันเนี้ยครับผมวางไว้ด้านนอกนะครับ ผมใช้มือสัมผัสอย่างเงี้ย ไม่มีติดมือเลยนะครับโอ้โหเต็มนิ้วเลย <laughs> ไม่มีจริงๆครับไม่มีจริงๆแน่นจริงๆครับ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นแผ่นทองใหม่แต่จริงๆไม่ใหม่ครับผมเก่านะครับผมเนี่ยทำให้ดูเลยนะครับ เป็นแผ่นตะกั่วพันสัก หนึ่งสองสามแผ่นตะกั่วพันสามรอบนะครับเนี่ยแผ่นตะกั่วพันสามรอบนะครับ สูงสามนิ้ว ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับผมนี่นะครับ แต่ดูชุงดูเชือกก็ดูเก่าดีนะครับ เอาสามร้อยบาทครับผมสามนิ้วสามร้อยนะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะครับ อยู่ในหลอดนี่ นะครับ แต่อันนี้มีรอยจานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน แต่ผมก็ดูไม่เป็นว่าเป็นเกจิอะไรนี่นะครับ จะมีรอยจานนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นรอยจาน นี่มันมีรอยจานนะครับผมนี่แล้วเขาก็ถักเชือกเหมือนกัน ตอกแบบนี้นะครับ ตอกโค้ดเนี่ยตอกโค้ดแบบนี้นะครับ อันนี้ดูหาไม่เจอว่าปกติบางที่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาก็จะบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่ออะไรใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยนะครับมีแค่สัญลักษณ์โค้ดแบบนี้ แต่ผมดูไม่เป็นว่าจริงๆเป็นโค้ดของ หลวงพ่ออะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ก็มีรอยจานนะครับนี่เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มีอะไรหน่อยๆอ๋อมีโค้ดตรงนี้เหมือนกันเนี่ยนะครับ ต่อโค้ดหัวท้ายนะครับ โค้ดแบบนี้ เผื่อท่านใดรู้ครับผมเอาเท่ากันนะสามร้อยบาทนะครับ ขนาดเท่ากันไหม สามนิ้วครึ่ง อันนี้น่าจะอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะครับผมดอกเปลือยสามนิ้ว อันนี้สามนิ้วครึ่งนะครับผมนี่นะครับ เอาดอกละสามร้อยนะครับผมชอบดอกไหนก็ ทักเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ โอเคครบถ้วนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยันผ้าเอ้ยผ้ายันไม่มีมีเสื้อยันนะครับ หลวงปู่สุขหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็กรอบรูปแม่ชีบุญเรือนนะครับ กับ หลวงพ่อกวยนะครับ ก็แบ่งปันราคาพิเศษเลยครับผมกรอบรูปคิดสามร้อยนะครับผ้ายันหลวงปู่สุข หนึ่งพัน หลวงพ่อรวยแปดร้อยนะครับผมชื่นชอบชิ้นไหนก็ขอเข้ามาแล้วก็ราคาผมก็แจ้งไว้แล้ว แล้วก็เน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะครับพระทุกองค์ผมแจ้งราคานะครับ แต่ราคานะครับ ถ้าลูกค้ารับแบบโอน ผมส่งให้ตามในราคาในคลิปเลย แต่ถ้า ลูกค้าขอให้เก็บเงินปลายทางนะครับผมขอค่าบริการเพิ่มอีกห้าสิบบาทเพราะว่าผมต้องจ่ายให้กับทางไปรษณีย์นะครับที่จะให้เขาไปดำเนินการเก็บเงินและนำเงินเข้าระบบให้นะครับผมอันนี้ก็มาชี้แจงให้ทราบแล้วก็แจ้งให้ทราบจะได้เข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านรับชมรับฟังแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านที่เช่าบูชาอุดหนุนนะครับพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องไปนะครับเติมกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ